จะเป็นยังไง ถ้าผมบอกคุณว่าบริษัทน้ำอัดลมที่คุณดื่มอยู่ทุกวัน เคยมีอำนาจทางการทหารที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง Pepsi เรื่องมันเริ่มในปี 1989 ช่วงปลายยุคสงครามเย็น Pepsi อยากบุกตลาดโซเวียต แต่เจอปัญหาใหญ่ คือเงินรูเบิลของโซเวียตแลกเป็นเงินสากลไม่ได้ ลองนึกภาพว่ามันคือชิปในคาสิโนครับ มีค่ามหาศาลในประเทศ แต่พกออกมานอกประเทศ มันกลับไม่มีค่าอะไรเลย ดังนั้นทางเดียวที่ Pepsi จะขายของได้ ก็คือวิธีที่โบราณที่สุด การแลกของ Pepsi เอาน้ำอัดลมไปให้ ส่วนโซเวียตก็เอาวอดก้า Stolichnaya มาแลกให้ Pepsi ไปขายในอเมริกา win-win ทั้งคู่ครับ แต่แล้วเรื่องก็พีค เมื่อดีลวอดก้าไม่พอจ่าย โซเวียตเลยเสนอของที่พวกเขามีเหลือเฟือ นั่นก็คือกองเรือรบเก่าสมัยสงครามเย็นในปี 1989 Pepsi ได้รับเรือดำน้ำ 17 ลำ เรือฟริเกต เรือลาดตระเวน และเรือพิฆาต ทำให้ในชั่วข้ามคืน บริษัทน้ำอัดลมแห่งนี้ กลายเป็นเจ้าของกองเรือที่ใหญ่กว่าประเทศส่วนใหญ่ในโลก แน่นอนครับว่า Pepsi ไม่ได้เอากองเรือนี้ไปรบกับใครนะครับ พวกเขาขายมันทิ้งเป็นเศษเหล็กทันที แต่มันคือดีลในตำนานที่พิสูจน์ได้เห็นถึงพลังของแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่จนสามารถต่อรองกับมหาอำนาจของโลกได้ และทั้งหมดนี้ครับก็ทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามที่ว่า